ส้มโอ ตกเลยลูก ตกเลย นี่มาถึงวิ่งมาหาเลย เจ้าส้มโอนะฮะ เจ้าส้มโอกับน้ำตาล นี่กับคนแก่ ส้มโอนี่รู้นะครับ มาถึงนี่วิ่งมาหาเลย ดีใจ อยากมาเล่นด้วย น้องส้มโอขี้ดื้อ ร้อนมากๆ เลยเนาะ หมาก็ร้อน หมาก็ร้อนครับ ทำให้หมาหงุดหงิด อากาศร้อนเหลือเกิน โอ้ย เจ้า ลิ้นห้องลิ้นห้อยหมดแล้วส้มโอ ลิ้นห้องลิ้นห้อยหมดแล้วส้มโอ ลิ้นห้องลิ้นห้อยหมดแล้ว ไหนดู โอ้ ร้อนมากๆ เลย สงสารหนูจังเลย อากาศร้อนอย่างนี้ สงสารเด็กๆ จังเลยครับ เฮ้ย ตัวไหนโดนกัดอีกแล้วน่ะ ตัวไหนโดนน่ะ เฮ้ย ตก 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 ตัวไหนโดนน่ะ อ่ะ ไป ไปแล้วครับ เจ้าส้มโอ โอ้โห ส้มโอนี่ ส้มโอนี่ เห็นรองเท้าไม่ได้ ส้มโอนี่ เห็นรองเท้าไม่ได้เลย เสร็จส้มโอแน่นอน ส้มโอมานี่เหรอ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่สน ไม่สน วิ่งเร็วซะด้วยครับ ไม่สนใจเราเลย โอ้ อ่ะ สวัสดีครับ โดนรุมครับ โดนรุม โอ้ย นี่ฮะ โดนรุม <laughs> โดนเจ้าเลมอน มะขาม รุมครับผม นี่มารับแต่เช้าเลย ตื่นมารับแต่เช้าเลย นี่นะฮะ นี่หนูตื่นมารับแต่เช้าครับ ดู ดูครับ ดูครับ คิดถึงหรืออะไรไม่ทราบ ตื่นกันมารับแต่เช้าครับ ตื่นมารับกันแต่เช้าเลย ทั้งคุณแม่นะ ไปเที่ยวสุรินทร์ไหม พาไปเที่ยวเลยปะ เจ้ามะขามขี้ดื้อ ไปเที่ยวไหม เที่ยวไหม เที่ยวไหม ให้ดูมะขามก่อน มะขาม สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับผมก่อน สวัสดีครับผมก่อน มะขาม สวัสดีครับผมก่อน ตัวนี้น้อยหน้าจะไหน ดื้อครับ อ่ะ ไอ้ลายเสือ จอมขี้ดื้อ